ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เยี่ยมมากๆนี่คือครัวคุณต๋อยครับ
ยอดมากเลย ฮะ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
อืม
อาหารที่สอนทำในวันนี้ท่านผู้ชมดูเถอะคิดดูสิตั้งชื่อได้ยังไงชื่ออาหาร
ว่า
ทะเลเหือด
ทะเล
เราเคยได้ยินแต่ทะเลเดือด
เออ
นี่ชื่อทะเลเหือด
ทะเลเหือด คำว่าเหือดในภาษาไทยหมายความว่าแห้ง
มันหมด
หายไปไม่มีน้ำนะฮะ
แต่ไม่แน่จริงไม่กล้าตั้งชื่อนี้ครับเพราะร้านที่ทำทะเลเหือด
มัน
ชื่อร้าน เจ๊ไข่ซีฟู้ดครับ
โอ้โห
เป็นไง เจ๊แกไม่ธรรมดาหรอก
ใช่ไหม โอ้ยไม่ธรรมดา
โอ้ร้านนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ผู้หญิงคนนี้เก่งจริงๆนะท่านผู้ชมเป็นผู้หญิงเก่งเป็นคนซึ่งทำอาหารทำอะไรเนี่ยได้อร่อยมากผมมีความรู้สึกว่าคำว่าพรสวรรค์เนี่ยมันมีอยู่จริง นะฮะหลายๆคนเลยหลายคนที่เราเจอกันในรายการเรามองออกเลยว่าเขามีพรสวรรค์นี่เป็นหนึ่งในจำนวนคนที่มีพรสวรรค์นะครับและทำเมนูชื่อทะเลเหือดได้อร่อยมาก หากท่านผู้ชมอยากจะทำซีฟู้ดทานเองที่บ้านและให้ทุกๆคนทานกันแล้วแบบโอ้โหเก่งจังเลยอร่อยจังเลยท่านทำเมนูนี้เลยทะเลเหือดมันไม่ได้ทำยากแต่มันอาศัยวิธีการคิดของผู้หญิงคนนี้ นี่คิดขึ้นมาเองนะครับ
ครับเฮือดเอง
แล้วก็มาทำเหือดเอง
เหือดเองเหือดเอง
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณนิพาพรซื่อสัตย์จากร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดครับ แหมทำเดินกระย่องกระแย่งทำเดินกระย่องกระแย่งเลย
หนักเงินนะสิ
ฮะทำเดินกระย่องกระแย่งท่านผู้ชมครับหลายท่านที่บอกว่าเอ๊ะเจ๊ไข่อยู่เมืองไทยเหรออยู่เมืองไทยอยู่ครับ
อยู่
ยังอยู่บ้างอยู่บ้างนะครับแต่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่โมนาโกปารีส
จริงเหรอ
เขา
เขาโท
ตอนนี้คิดว่า
เดินทางท่องโลกครับ
น่าจะเป็นเจ๊ไข่ยุโรปเจ๊ไข่ยุโรป
แกเดินทางท่องโลกครับโดยหวังว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
ค่ะ
มันจะมาช่วยงาน
แล้ว
จะมาทำงาน วันนี้มานั่งอยู่นั่นแล้วครับ
สวัสดีลูก
หวัดดีทางกล้องนะนั่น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 ครับวันๆเอาแต่ขับรถพิม แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้มาดูงานไหมช่วยไหม
ช่วยค่ะ
โทษ
ช่วยอะไรช่วยใช้เงินหรือช่วยทำงาน
ทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่างครับ
คือถามนิดเดียวครับลูกชายนี่คนไหนครับเสื้อขาวเสื้อดำครับ
ไม่เสื้อดำนั่นไม่ใช่
ไม่ใช่
เสื้อดำนั่นลูกชายแน่นอนแต่เสื้อขาว
เดี๋ยว เสื้อดำเนี่ยคือลูกชายนะครับส่วนเสื้อขาวนั่นคือเครื่องผลิตลูกชาย
โอ้โหว่า คุณพ่อเรียกว่าคุณพ่อนะครับ
ค่ะ
เจ๊ไข่ซีฟู้ดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ถนนประชาชื่นค่ะประชาชื่นระหว่าง37 38ค่ะ
อยู่ตรงนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านเราขายอาหารอะไรเป็นหลักครับ
อาหารทะเลนะคะอาหารพวกกุ้งหอยปูปลาอะไรนี่ค่ะ
อาหารทะเล ครับ
ถ้าเกิดอยากจะทานอาหารทะเลสดๆเป็นๆนะคะเชิญที่ร้านได้ค่ะ
โฆษณา
นี่
โฆษณา
เงินที่ไปเที่ยวนี่ยังเหลือเยอะแยะคุยอะไรกันเยอะแยะ
คราวที่แล้วไปมาแล้วบ่นมากเลยบอกว่าพี่ต๋อยเชื่อไหมว่าหอยที่ฝรั่งเศสอะอร่อยสู้หอยบ้านเราไม่ได้โอ้โห
ทำไม
เจ็บปวด
แต่นี่พูดจริงๆเลยนะจริง
ค่ะ
มัน
ใช่
หอยแมงภู่ฝรั่งเศสของเราอร่อยกว่านะ
ค่ะ
ใช่
อร่อยกว่าจริงๆนะ
ค่ะ
ใช่ไหม เราขนาดเราอยู่ฝรั่งเศส
ถูกต้อง
โอ้โห
คือบอกได้เลยว่าอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กๆครับคุณผู้ชมแล้วหนูทานจนเบื่อมากหอยฝรั่งเศสหนูก็บอกคุณแม่ครับช่วยส่งหอยเนี่ยหอยแมงภู่เมืองไทยให้กินหน่อย
หอย คุณแม่เลยบอกว่า
อยากกินหอยมหาชัย
อยากกินหอยแมงภู่คุณแม่เลยบอกว่ากลับมาเลยลูก ส่งไปอยู่ที่ไหนครับคุณแม่ส่งไปอยู่ที่ไหนครับ
อ๋อปารีสครับผม
ปารีส
แล้ว
แล้วก็กลับ
ตอนกลับ
ตอนกลับมาเมืองไทยแม่ส่งอยู่ที่ไหนครับ
มาอยู่ไหน
วัดไทยอีกครับผม
เมนูนี้ไข่คิดเอง
คิดเองค่ะ
คิดเองและวันนี้จะเป็นครั้งแรก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ออกทีวีและเผยให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ
แต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูดีๆแล้วถ้าท่านชอบอาหารทะเลและอยากจะทำนะมีเมนูแบบคนมาบ้านเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้ผมบอกไว้สุดๆจริงๆ
ครับ
ค่ะ
เชิญชมครับ นี่คือที่ร้านของเขาครับ อ๋อไอ้ที่ข้างๆนั้นจ้างมานะวินมอเตอร์ไซค์ จ้างมาทั้งนั้นนะฮะเราเริ่มต้นจากทำไงทำเครื่องก่อนทำเครื่องแกงทำอะไร
ใช่ค่ะเอากระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ
กระเทียมไทย กระเทียมไทยพริกขี้หนูสวนใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะเอามาโขลกพอบุบๆนะคะไม่ต้องแหลกมากอะค่ะ
นะครับ ครับ ครับโขลกไม่ต้องแหลกมากเอาบูบูอย่างนี้นะฮะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ตั้งกระทะ
ใช่ค่ะ
น้ำเดือด
อัน นี้ลวก
ลวกปลาก่อนลวก
ของที่เราชอบอะค่ะ
ใช่ใช่จะเป็นปลากระพงปลาอะไรก็แล้วแต่สมมติใส่ลงไปได้หมดที่เราชอบ
ได้ค่ะ ที่เราชอบค่ะ
ที่เราอยากจะทำในวันนั้น
ใช่ค่ะ
ในตัวอย่างของเรานี่ก็มีกุ้งด้วยกุ้งแชบ๊วย
ใช่ค่ะกุ้งแชบ๊วยค่ะ
นะครับเอาไปลวกลวกไม่ต้องสุกมากนะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ สัก70-80%ก็พอแล้วค่ะ
ลวกเด้งๆขึ้นมาก็พอแล้วนะฮะลวกเด้งๆขึ้นมานะได้แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เรา
อันนี้ปูไข่ค่ะ
ปูไข่เนื่องจากร้านเรารวยจัดไงเราก็มีปูไข่ด้วยเห็นไหม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีปูไข่เป็นปู ทะเลเป็น
ใช่ค่ะปูทองหลางค่ะ
ปูทองหลางนะฮะ
ค่ะ
แล้วลวกไว้
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ปลาหมึกสดค่ะ
ปลาหมึกเวลาลวกนี่สำคัญมากนะท่านผู้ชมแค่มันตัวเริ่มจะบิดนิดเดียวเอาขึ้นเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ให้งออย่างนั้นไม่เอานะนิดเดียว
ใช่ค่ะ ถ้าลวกนานแล้วจะเหนียวแข็งค่ะค่ะ
มันไม่อร่อยเอานิดเดียว
ค่ะ
อันนี้หอย
หอยแมงภู่ค่ะ
แมงภู่เนื่องจากที่ร้านรวยจัดใช้หอยแมงภู่นิวซีแลนด์นะครับนิวซีแลนด์นะฮะรวยจัดไปนิดนึงนะครับเราใช้หอยแมงภู่ไทยก็ได้
ซีแลนด์ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็นี่คือ
ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
ไข่ปลาเรียวเซียวนะครับใส่ปลาเรียวเซียวลวกนิดเดียวเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยิ่งลวกน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับจะยิ่งอร่อยนะครับเพราะมันจะกรุบๆข้างใน
ใช่ค่ะ ค่ะ จะเป็น หนุบๆอะค่ะ
ใช่และนี่คือ
ค่ะ เห็ด
เห็ดครับเห็ดฟางเอาไปลวกด้วยเหมือนกัน
ฟางค่ะ ค่ะ ลวกเหมือนกันค่ะ
เอาไปลวกเหมือนกันลวกนิดๆนะท่านผู้ชมนะครับนี่เห็นไหมยังเด้งอยู่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ คราวนี้
เตรียมน้ำมันค่ะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับ
ใช่ค่ะ นำพริกที่เราตำเมื่อกี้ค่ะปลูกเมื่อกี้นี้
บุไว้ ครับ
ค่ะ
ไปผัด
มา ผัดให้หอมค่ะ
ให้หอม
ค่ะผัดให้หอมแล้วก็เติมน้ำพริกเผาค่ะ
พอหอมเสร็จ เนี่ยสำคัญนะท่านผู้ชมใส่น้ำพริกเผาไปอย่างงกนะเขาใส่ไป2ช้อนเราใส่2ช้อนนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผัดไปให้หอมขึ้นมา
ค่ะผัดให้หอม ใช่ค่ะ
พอหอมเสร็จ
ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดใช่ค่ะตะไคร้ใช่ค่ะ
ตามด้วยตะไคร้ซอย นะครับซอยหยาบนะครับ แล้วก็
แล้วก็หา
ใบมะกรูดแล้วก็ข่า
ค่ะ ข่าหั่นแว่นค่ะ
หั่นแว่นใส่ลงไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับผัดให้เข้ากัน
ใช่ค่ะแล้วก็เห็ด
แล้วก็ใส่เห็ด
ค่ะ
นะฮะตอนนี้เบาไฟนะท่านผู้ชมเบาไฟนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
เราต้องการปรุงก่อนให้มันจะได้ ผัดแล้วพอร้านนั่นแล้วก็จะได้เข้ากันดีอะค่ะ
ใส่น้ำตาล
ใช่ค่ะ คือสิ่งแรกคือ
น้ำปลา
ต้องใส่น้ำปลามะนาวน้ำตาล อย่างน้ำปลานี่เราต้องใส่3แล้วก็น้ำมะนาวใส่4นะคะมันจะได้ไม่เค็มนำนะคะให้เปรี้ยวนำนะคะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมแล้วน้ำตาลนะใส่เท่าไหร่
2ช้อนก็พอค่ะ
2 3 4แล้วจึงใส่ไอ้ที่เราลวกไว้เมื่อกี้ทั้งหมดลงไปแล้วเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะฮะค่อยๆเคล้าตอนนี้ขึ้นไฟได้แล้วนะ
ค่ะ
ขึ้นไฟได้แล้วนะครับแล้วก็เคล้าให้เข้ากันนี่เคล็ดลับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็เติมนมสดเล็กน้อยนะคะ
เล็กน้อยที่หลังสุดเลย
ใช่ค่ะ
หลังสุดเลย
ที่เราจะขึ้นแล้วอะค่ะจะ
เรากำลังจะขึ้นแล้วเป็นอันเสร็จสิ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทะเลเหือด อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะเขาเป็นผู้หญิงเก่งครับเวลาที่เขาทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะมีสูตรมันจะมีเคล็ดลับของมันอยู่
วัตถุดิบก็ต้องสะอาดต้องสด
ใช่แต่นี่ที่ผมชอบมากที่สุดที่ผมเห็นเลยว่างานของเขาเนี่ยโอเคเครื่องเหมือนกันหมดอะเครื่องแกงแต่ที่เวลาการใส่น้ำพริกเผาเนี่ย
ใช่ค่ะ
หรือว่าเวลาที่เขาใส่ เขาเรียกปรุง
ปรุงรส
2 3 4เขาทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
น้ำตาล 2
น้ำตาล 2
ค่ะ
น้ำ
น้ำปลา3
น้ำปลา
ปลา3มะนาว
มะนาว 4
3 น้ำ
4
ค่ะ
มะนาว4ไม่ว่าท่านจะเป็นช้อนแบบไหนก็ตามถ้าท่านใช้2
ค่ะ ค่ะ
3 4รสจะออกมาเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมื่อผัดออกมาเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่ต้องการให้เค็มนำเวลาทำทีไรทะเลแล้วพอเค็มนำไม่อร่อยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทะเลเนี่ยนำได้2อย่างนะครับถ้าจะนำนะครับเปรี้ยวนำก็ได้
เปรี้ยวเผ็ดค่ะ
ครับหรือจะหวานนำก็ได้แต่ถ้าเค็มนำเลิกกัน
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะเขาจึงมี2 3 4นะครับไอความเผ็ดเนี่ยท่านชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยไปอยู่ที่พริกที่ท่านใส่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
และความที่รสจัดจ้านมากขนาดไหนท่านก็ไปอยู่ที่กระเทียม
ค่ะ
นะครับ และทั้งหมดนี้ออกมาเป็นแบบนี้การลวกนี่สำคัญมากเจ๊ไข่บอกเราบอกว่า
มา
ค่ะ
เวลาลวกเนี่ยให้ลวกเพียง
70%
ใช่ไม่เกิน
ค่ะ
นะเพราะว่าเดี๋ยวไปผัดต่ออีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม และสุดท้าย ท่านจะสังเกตเห็นว่าในรายการผมเนี่ยถ้าอะไรที่ต้องใส่กะทิผมบอกต้องกะทิผมบอกเลยว่า นมสดแทนไม่ได้ห้ามเด็ดขาดหมายความว่าถ้ามันต้องเป็นกะทิแต่เมนูนี้
ค่ะ ค่ะ
กะทิไม่ได้
ค่ะ
ต้องเป็นนมสด
ใช่ค่ะ
อาหารทะเลกับนมสดเนี่ยนะ มันเข้ากันจริงๆมันทำให้ยังไงใคร
ค่ะ จะทำให้ กลิ่นของรสชาติทะเลชูขึ้นมานะคะ
นี่
กินกะทิไม่ไป
ค่ะ
ใช่
กบ
ใช่ค่ะ
กลิ่นกะทิไม่ไปกบแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใส่หลังสุดด้วย
ใช่ค่ะ
ถ้าใส่กะทิกับอาหารทะเลเนี่ยกลิ่นกะทิมันจะกลบ
โทษที
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ถ้าใส่นมสดเนี่ยมันจะชูกลิ่น
มันจะชูใช่ใช่เดี๋ยวต้องรีบนิดนึงนี่เดี๋ยวตั๋วเครื่องบินจะออกแล้วเดี๋ยวจะไป
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
ไปอีกแล้วเหรอ
เหรองั้นไปไปฮะ
มา
จะไป
นี่เลย อัน
รสชาติเนี่ยนะ ดูจากนี่ก่อนเลยผมเอาน้ำก่อนนะ คุณทานน้ำเขาดิ มันเป็นอย่างที่พูดจริง มันเป็นโอ้โหนี่มาไข่ปลาเรียวเซียวโอ้โห หมดเลยนั่นน่ะหมดเลย
โอ้โห ดูดิ
เป็นไงน้ำเห็นไหม
เปรี้ยว หวานนิดนึง
ใช่ไหมแล้วตามด้วยเค็มเห็นไหม
แล้วตามด้วยเค็ม
เห็นไหมคือมันตาม
เค็มน้อยมาก
มันคือจริงๆเลยเวลารสชาติมันออก4 3 2เลยเนี่ยมันออกได้เลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะครับพี่ออเขารับผิดชอบไข่ปลาเรียวๆไปแล้วเดี๋ยวหนูรับผิดชอบไข่ปูให้ครับผม
เฮ้ยนี่มันเป็นอะไรเนี่ย คนละครึ่งจะน่ารังเกียจไหม
ไม่รังเกียจไม่รังเกียจ
ไม่น่ารังเกียจนะเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอเนี่ย
นี่ไข่ปูไข่ปลาเสร็จหอยแมงภู่ต่อ
อร่อยมาก
อร่อยจริงครับ
ต้มยำแบบเข้มข้น
ค่ะ
หอยเนี่ย
มากกว่านั้นจะเรียกว่าอะไร
มันจะไม่ได้อมตัวรสน้ำแต่ว่า
คือผม
ตัวรสผัดมันเคลือบอยู่ตรงผิวหอยอร่อยมากเลย
พูดตรงๆนะครับผมอยากจะตบคุณอ้อจริงๆเลยครับ
ทำไมฮะ
คือผมจะเอาไข่ปลาเรียวเซียวท่านผู้ชมดูว่าการที่ไม่ทำสุกจนเกินไปอ่ะมันดีขนาดไหนคุณอ้อฟาดซะหมดเกลี้ยงเลยครับ
นี่ไง
เนี่ยเหลืออยู่เม็ดหนึ่งอ่ะอันนี้นี่ดูนี่ท่านผู้ชมดูนี่เห็นนะฮะนี่นะฮะ
นี่ไงนี่ไง
นี่เห็นไหมฮะ
เนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ข้างใน
มันเป็นน้ำอยู่ข้างในเห็นไหมมัน
ใช่แล้วตอนกัดเข้า
ต้องเป็นแบบนี้
ไปมันเป็นน้ำเนี่ยมันแตกในปากด้วยอ่ะโอ้โหอร่อยมาก ผมกินไป10 เม็ดอะเมื่อกี้
แล้วเขาได้กินเม็ดเดียว แล้วเพื่อนฝูงยังไม่ได้กินสักเม็ด
มันเป็นความอร่อยที่ลงตัวจริงๆคุณไข่เชิญ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
ทางด้านนี้
คุณภาพ
คุณภาพและเมนูนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้ทราบและดีใจไว้เลยว่า เมนูนี้เพิ่งคิดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
และเอามาเสนอที่แรกที่นี่ให้ท่านผู้ชมได้ทราบและให้ท่านผู้ชมได้ไปทำกันทานที่บ้าน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากทานที่บ้านอยากจะไปทานที่ร้านนั้นเรื่องของท่านผู้ชม
ค่ะ
เชื่อไหมว่ามันใหม่สดจนกระทั่งเรียกว่าเมนูนี้ ยังไม่ได้ตั้งราคาเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ยังไม่รู้เลยจะขายเท่าไหร่
ยังไม่ได้บรรจุไปใน
ใช่ค่ะ
ใช่ยัง
เมนูเลย
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เลยว่าจะขายเท่าไหร่แต่ออกที่นี่ที่แรกครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณนิพาพรขอขอบคุณร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ด ขอขอบคุณลูกชายเจ๊ไข่ที่จะดูแลกิจการต่อไปให้ใช่
อร่อยจังเลย
ค่ะ
ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะเพื่อแม่จะได้ไป
เอาพูดดีเอาพูดดี
ยอมแล้วเหรอยอมแล้วเหรอ
เบลเยียม แม่กาจะไปบรูคแม่จะไปบรูคไปยังบรูคไปไหม
อุ๊ยอร่อยนะ
ยังค่ะ
ยังไงกำลังจะไปนะ ขอให้มีความสุขมากๆกับเมนูนี้ครับท่านผู้ชมอร่อยสิครับ
อร่อย
อร่อยมากครับ
ไข่ปลา
ผมชอบตรงไหนรู้ไหมผมชอบตรงว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท่านผู้ชมได้ความลับจริงๆแล้วนะแล้วท่านฟังไม่เข้าใจผมไม่รู้จะทำไงแล้วนะไอ้4 3 2ที่ผมบอกเมื่อกี้เอาไปทำมันเป๊ะตามนี้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ผัดอยู่หน้าสตูนี้นี่เองนะแต่งตัวอย่างนี้
นะ อร่อย
จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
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 มาเที่ยวดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายไม่กินซุกี้ยูนานที่ร้านวังพุตานถือว่าผิด
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆนะเอานี่ทำสดๆเลยใช่ไหมเนี่ยตายแล้วอยู่กรุงเทพต่ออีกสัก 4-5 วันไหมคะ ปลาดุกทอดกรอบผัดพริกสดครับ เป็นอะไรที่ทำง่ายอยู่กับบ้านท่านทำได้
ยิ่งมีกลิ่นมีควันลงมาจากกระทะแล้วฉุยๆนะมันจะอร่อยมาก
มันอร่อยมากเพราะมันจะกรอบ
ใช่
ปลาดุกละกระดุกกระดิกกันละเอามาผัดพริกละอร่อยดี
ทะเลวังกา